เป็นปมเส้นผมระกระทำอะไรเอาเข้าบริษัทแล้วบ่ บ่แล้วจะไปลองขึ้นประมูลเบิ่งกันนะเราเก็บไว้สกลนครเวลาบ่แล้ว อยากเห็นของแท้ก็มาเบิ่งกันหรอกครับบ่แล้วแต่ละหม่อง เวลาโอ้คนละอย่างเด้อพวกกูกำลังหาหม่อง สั่งเสนอไปแล้ว เสนอเอาไปหม่องนี้นะ หม่องนี้เห็นว่าเสนอ หม่องเส้นนี่เพราะอันที่ใกล้พอดีถนนสี่เลน มาหาแล้วมันเผาหัวนะ <laughs> นั่นแหละก็ลงไป งึกงึกงักงักมันเป็นตึกตักงัก มันเป็นกึกงักมันเป็นตึกตักงักมันเป็นอยากได้จักกักมันเป็นจังจังจังตักมันเป็นจังจังจังตักมันเป็นเอาจังจังงักมันเป็นจังจังเต็ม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 ตำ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 ตึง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 ตานจังเจมันตังตาน กูนี่ก็ จากที่ว่าแล้ว มันเป็นสันลงสันแรงมันเป็นคือโสบงแรงมันเป็นคือเสียงนึงเสียงมันบ่บักขอดแมงให้กูจำในดอกกันนี่ ผู้ต้องขังแมนครับที่ชวนกันมาใส่ ตำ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 ตึมตึมมันต้องตอนดังที่มันต้องตอนดังที่มันต้องตอน พูดอะคนไปครับไปครับ ค่าเงินสลึงนะครับครับ บ่แล้วเขาจะมีจำนวนสิ้นในเบื้องครับไม่ได้เลยนะ โอ้ยทุกวันนี้อะไรก็ธุรกิจหมดแล้วครับอย่ามั่วครับ ทุกวันนี้อะไรก็ธุรกิจหมดแล้ว เป็นธุรกิจหมดแล้วครับ